สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะขณะนี้ดิฉันอยู่ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ ภายในงานพิธีไหว้ครูมวยไทยโลกครั้งที่สิบห้าค่ะ ซึ่งบรรยากาศภายในงานนะคะ มีกิจกรรมเกี่ยวกับศิลปะป้องกันตัวมากมายน่าชมมากเลยค่ะ ส่วนจะมีอะไรบ้างนั้นเดี๋ยวเราไปติดตามกันค่ะ ตอนนี้ดิฉันขอตัวไปซ้อมมวยกับพี่เปิ้ลดูก่อนนะคะ มวยไทยนับเป็นศิลปะการต่อสู้ที่คู่บ้านเมืองไทยเรามาแต่อดีตกาล และทุกวันนี้จะเห็นได้ว่าศิลปะป้องกันตัวอย่างมวยไทยเป็นที่เลื่องลือไปทั่วโลก ทำให้ชาวต่างชาติสนใจข้ามน้ำข้ามทะเลเพื่อมาศึกษาเรียนรู้กันอย่างจริงจัง ที่สำคัญศิษย์ต้องมีครู การไหว้ครูเป็นพิธีศักดิ์สิทธิ์ ด้วยเหตุนี้เองค่ะทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือททท.ได้ร่วมกับจังหวัดพระนครศรีอยุธยา กรมศิลปากร สมาคมมวยไทยและภาคส่วนที่เกี่ยวข้องได้ร่วมกันจัดงานไหว้ครูมวยไทยโลกครั้งที่สิบห้า ระหว่างวันที่ สิบหกถึงสิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ภายใต้แนวคิดครั้งหนึ่งในชีวิตต้องมาร่วมพิธีไหว้ครูที่ประเทศไทย เพื่อให้นักมวยทั่วโลกได้มาร่วมในพิธีอันศักดิ์สิทธิ์ครั้งนี้ โดยในปีนี้มีนักมวยจาก หกสิบเก้า ประเทศกว่า หนึ่งพันห้าร้อย คนได้ร่วมรำไหว้ครู โดยมีครูมวยที่มีชื่อเสียงระดับโลกนำรำไหว้ ณ ลานอุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยาระหว่างวัดมหาธาตุและวัดหลังคาขาว นอกจากนี้ภายในงานก็ยังมีการจัดกิจกรรมต่างๆมากมายอาทิการแข่งขันชกมวยไทยชิงเงินรางวัล สาธิตการฝึกสอนมวยไทย จำหน่ายสินค้าจากสมาคมมวยต่างๆ การสาธิตหัตถศิลป์ไทย การสักยันต์ตีดาบ และตลาดย้อนยุคเป็นต้น ซึ่งทางเจ้าภาพผู้จัดงานคาดว่าจะมีเม็ดเงินสะพัดในช่วงการจัดงานดังกล่าวกว่า สามสิบ ล้านบาท
ในปีนี้เนี่ยเราได้พัฒนาในเรื่องของการเชิญชวนนักท่องเที่ยวนะคะจาก ผู้ที่สนใจมวยไทยจากค่ายมวยต่างๆ ซึ่งเราได้พันธมิตรจาก สมาคม มวยทุกสมาคมนะคะที่ ฝึกสอนหรือว่าเป็นครูมวยไทยอยู่ในประเทศไทยทั้งหมดนะคะและขณะเดียวกันเราก็ทำการตลาดร่วมกับสำนักงานการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยทั่วโลกนะคะซึ่งถือว่ามวยไทยเนี่ยปัจจุบันนี้ก็นอกจากจะได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวชาวไทยและชาวต่างประเทศแล้วเนี่ยเราถือว่าเป็นสินค้าตัวหนึ่งนะคะที่จะสามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวเนี่ยเข้ามาท่องเที่ยวในประเทศไทยแล้วก็ฝึกมวยไทยได้นะคะสำหรับสองวันนี้ สิบหก สิบเจ็ด มีนาคมเนี่ย มีรายได้ที่สะพัดอยู่ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาก็ประมาณ สามสิบ ล้านบาทค่ะ
ขณะเดียวกันครูมวยอย่างครูกิตดากรสดประเสริฐครูมวยไทยสายชัยยายอมรับว่าชาวต่างชาติให้ความสนใจมวยไทยกันอย่างมากและต่างเข้าถึงแก่นแท้ของศิลปวัฒนธรรมไทยซึ่งเราคนไทยควรอย่างยิ่งที่จะอนุรักษ์ไว้
ชาวต่างประเทศจะให้ความสนใจแบบเหมือนกับ ฝาก ฝากชีวิตจิตใจฝากบางคนก็เอาไปเปิดสอนที่ ประเทศเขาแล้วเขามีมารยาทในการที่จะจะสอนอะไรเขาถามเราเขากลัวผิดกลัวอะไรต่างๆ เขาเป็นอะไรที่น่าให้ คนไทยก็น่าให้นะแต่ว่าคนไทยเนี่ย จะเหมือนกับว่าอยู่ใกล้อยู่ใกล้จนจนจนเหมือนกับว่าเอ๊ะเมื่อไหร่ก็เรียนได้ จากต่างประเทศเขาบินมา หาผมเยอะมาก เอาไปเปิดนี่ตอนนี้มีที่ฝรั่งเศส สวิส ไต้หวันแล้วก็ที่ อิตาลีโอ้โหเยอะมวยชยาไปเปิดอย่างถูกต้องนะฮะอย่างถูกต้องก็เปิดเยอะมาก
นอกจากครั้งนี้จะได้มาสัมผัสพิธีไหว้ครูมวยไทยโลกที่ศักดิ์สิทธิ์ในจังหวัดแห่งประวัติศาสตร์ไทย อย่างพระนครศรีอยุธยาเมืองเก่าของเราแต่ก่อนแล้ว ก็ไม่ลืมที่จะไปเที่ยวชมสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญ อย่างอุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยา ซึ่งยังคงไว้ซึ่งศิลปะที่บอกเล่าถึงเรื่องราวประวัติศาสตร์ไทยเมื่อครั้งสมัยกรุงศรีอยุธยา และบางท่านก็สามารถเก็บภาพสวยๆแต่งกายด้วยชุดไทย ซึ่งด้านหน้าอุทยานแห่งนี้ก็มีร้านค้าไว้ให้บริการเช่าชุดในราคาเด็กที่หนึ่งร้อยบาท ผู้ใหญ่สองร้อยบาท หรือจะกราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตนเอง ซึ่งเมืองประวัติศาสตร์แห่งนี้มีวัดเก่าแก่ที่ศักดิ์สิทธิ์ให้ท่านได้เลือกไปกราบไหว้สักการะไว้อย่างมากมายเลยค่ะ